เมตตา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  เมตตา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 า เมตตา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 เมตาเมตาเมตา เมตตาเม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 ตา เมตตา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  เมตตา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  เมตตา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 เมตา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  เมตตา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 ตา เมตตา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 เมตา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  เมตตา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  เมตตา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 ตา เมตตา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  เมตตาเมตตาเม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 ตา เมตมตาเมตมตาเมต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 ตา เมตตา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  เมตตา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 เมตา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  เมตตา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 เมตาเมตา เมตตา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 